เราเป็นตัวแทนของภาคอีสานอยู่ตรงนี้ครับผม
บ่คิดบ่ถึงเลยว่าสกลนครเฮาสิมีแหล่งรวมของที่เป็นเครื่องเสียงหลายปานนี้
แม่นครับ
และก็ครบพร้อมสำหรับพี่น้องป้องปายผู้ทุกคน เดี๋ยวบ่าวรวมพาไปเลือกเครื่องเสียง เอาไปฟังอยู่เฮือน เอาไปร้องคาราโอเกะอยู่บ้าน หรือสิเอาไปต่อระบบใหญ่ๆ ได้เบิดเลย สิพาเข้าไปเจาะเบิ่งทุกซอกทุกมุมของ พีเอซาวด์ เซนเตอร์ สกลนคร ไปติดตามเบิ่ง
นำมาครับ
ไป ไป
สวัสดีครับ
แนะนำตัวแน่ครับ
ชื่อเอนะคะ เป็นเจ้าของร้าน PA Sound Center ค่ะ
ผมป๊อปนะครับ เจ้าของร้าน PA Sound Center ครับผม
อันนี้คือผู้จัดการ อันนี้คือรองผู้จัดการแม่นบ่ครับ
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
เปิดมาจักปีจังใดแล้ว ตั้งแต่ยุคแรกมาจนถึงยุคปัจจุบัน
เล่าย้อนไปจุดต้นกำเนิด เริ่มแรกของเราก็คือร้านธนพลอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่สมัยป๊าป๊ามาม้า
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ร้านอยู่ในตลาด
ตอนนั้นจักปีแล้วครับ
ตรงนั้นก่อนที่จะมาเปิด PA นี่ก็ประมาณ 30 กว่าปี
ใช่แล้ว
30 กว่าปี
ก็เฮ็ดอันพวกนี้ล่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
สมัยนั้นมาฮอดสมัยนี้จักปีแล้วครับ พีเอซาวด์เฮานี่
ย้ายมาตรงนี้
40 ป๊าด ก็วัยกลางคนซั่น
นั่นแปลว่าเป็นร้านเครื่องเสียงที่มีทั้งประสบการณ์
แม่น
เก่าแก่เลย รุ่น ป๊าด ถ้า 40 ปีบ่ธรรมดาแล้ว
จุดตอนนี้โอ้โถงโล่งสบาย แล้วก็ที่จอดรถเต็มตันเลยตอนนี้นี่ ใหญ่แล้วก็ครบครัน
เราพยายามทำให้แบบครบเรื่องเครื่องเสียงมากที่สุด
ปาดติโท เครื่องเสียงน้อย
ๆ มี
อยากร้องคาราโอเกะ
มีค่ะ
อยากติดตั้งแบบห้องประชุม
มีค่ะ
อยากเอาไปเครื่องเสียงใหญ่ๆ
มี
สุดยอด
แสง
มีค่ะ
เสียงตามสาย
มี ระบบเสียง ระบบภาพ ระบบไฟ มีครบหมด
ปัญหาสำคัญของพี่น้องป้องปายที่เป็นคนที่เข้ามาเครื่องเสียงใหม่ๆ พวกแบรนด์พวกนี้นี่ผมเว้าตรงๆเลยว่าในตลาด ในอหย่างต่างๆ มันมีของปลอมที่ทำขึ้นมาเลียนแบบ แล้วใส่ตราสินค้าแล้วบางทีมันก็ไม่ได้มาตรฐาน พีเอซาวด์นี่ของแท้แน่นอนบ่
ใช่ค่ะ
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทมหาจักรนะครับ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนแบรนด์ทั้ง 5 แบรนด์ที่เห็นในบูธนี้ ก็จะมีชัวร์ JBL Cloud DBX Soundcraft เราเป็นตัวแทนของภาคอีสาน อยู่ตรงนี้ครับผม ของแท้ทุกชิ้น
ของเฮาเนี่ยมันแบ่งไปด้วยผลิตภัณฑ์หยังแน่ในพีเอซาวด์สกลนคร
เมนหลักของเราก็คือเครื่องเสียงกลางแจ้งอยู่ละ
ใช่ค่ะ
เครื่องเสียงขนาดใหญ่เนาะ ขนาดเวทีคอนเสิร์ต งานอีเวนต์
เครื่องเช่าต่างๆ รถแห่ พวกเนี้ยมีหมด
ครับ
พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่นี่ว่าบ่าวโรมยืนอยู่จุดใดของลำโพง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะนี่ ถ้าลำโพงระบบเสียงไม่ดีมันจะ <laughs> เอามาเว้าให้เห็นต่อหน้าเลย เห็นบ่ ยืนอยู่หน้าลำโพงคือไม่หอน
ใช่ค่ะ
จบ
เอาแม่นความเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เอา
ไปซื้อชุดลำโพงที่มันบ่ เรียกว่าอาจสิบ่ได้มาตรฐาน หรือการจัดชุดที่มันบ่ลงโต
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆ จะไป ลำโพงดีแต่มิกบ่ดี หรือพาวเวอร์บ่ดี จบ มันกะสิหอนหรือไม่บ่ดี
อันนี้แค่ชุด 15,000
ใช่ค่ะ
200
ค่ะ
จริงๆผมเห็นแล้วมันมีราคาต่ำกว่านี้ก็มี
มีค่ะ
ครับ
เยอะ
ราคาหลักพันก็มีค่ะลูกค้า
ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นชุดพวกนี้มีพวกตู้เบสด้วยราคาแบบนี้นี่ประมาณสัก 50,900 บาทมันไปเหมาะกับอีหยังได้แน่
ลูกค้าอยากเอาไปอยู่กลางแจ้ง
ครับ
จัดงานเลี้ยงสัก20โต๊ะ30โต๊ะเอาอยู่ครับชุดนี้
แต่ชุดนี้คือ
เนี่ยนะ
สามารถรับ
ใช่
ซ้ำเนี่ย
งานได้เลยนะนี่
รับงานได้
รับงานได้
งานหนึ่ง
เลยครับ
เลยค่ะ
ครั้งละ 1,500 2,000 ได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
ถูกต้อง
หลายคนอาจจะติดภาพเว้ยลำโพงซ้ำนี้มันจีดังซ้ำไหนให้พี่ป๊อปอธิบายหน่อยว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีลำโพงอย่างขนาดนี้เนี่ยคือผมเชื่อแน่ว่ามันดังแต่ว่าอยากให้ไทยบ้านเขาเข้าใจว่ามันซ้ำนี้มันดังซ้ำใด
เดี๋ยวนี้ทางโรงงานวิศวกรเขาออกแบบให้ดอกลำโพงเนี่ยมันประสิทธิภาพสูงขึ้น
ค่ะ
แล้วย่อส่วนลง
อ่า
ทุกวันนี้ลูกค้าเนี่ยยอมรับแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนต้องใหญ่ๆ
ต้องใหญ่
ตู้ใหญ่
ใหญ่ๆเยอะๆเดี๋ยวนี้ลูกค้าไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับเปลี่ยนไปหมดแล้วเพราะ
ที่
ใช่
เขารู้แล้วว่าดูที่ประสิทธิภาพดูที่สเปคแล้วก็มาลองเท่านั้นแหละครับ
อันนี้เพิ่นว่าขายดีครับขนาดนี้รู้นี่
เป็น part ที่เรียกว่าอันนี้เป็นแบตในตัว
ค่ะ
แบตในตัว
ผมเห็นอยู่น้ำตลาดนัดพ่อค้าแม่ค้าหมักเอาไปใช้แล้วก็พี่น้องพ้องไปโดยเฉพาะที่มีกิจกรรมการสอกการสอนอย่างต่างๆตัวนี้นี่มีหลายราคาเริ่มต้นราคาหลักพัน
ครับ
พันกว่าบาทอะ
2,000 2-3,000 มีบ่
มีนี่
มีนี่ไง
2,000
มี
2,000 กว่าบาท
อันนี้มีล้อลากพร้อมเลยนี่เนาะ
ครับผม
มีค่ะมีหูดึง
อันนี้มีแมทในตัว
มีแบตในตัวเขาเรียกลำโพงเคลื่อนที่เข้ามาในบ้านเราก็มี
ด้วย ใช่ค่ะ
ในบ้านก็คือห้องคาราโอเกะ
ใช่ home theater เป็นสื่อเกี่ยวกับพวกความบันเทิงภายในบ้าน
มีหมดเลยนะครับนี่เนาะชุดเล็กชุดใหญ่
มีหมดค่ะ ถ้าเราเห็นห้องอย่างนี้บางทีอุ้ยกลัวจะแพงกลัวอะไรต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วน่ะสินค้าที่ร้านน่ะมันมีตั้งแต่ระดับราคาที่เป็นหลักร้อยหลักพันขึ้นไปจนถึงหลักหลายๆแสนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เอาคือว่าถ้าเกิด
ตามงบเลยมีให้ลูกค้าเลือกแน่นอนเพราะเราตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่ม
โปรเจคเตอร์ก็มี
ครับระบบที่เอา800ไมค์ก็ได้ในห้องนั้นแม่นบ่เป็นต่อระบบแบบนี้
ได้ค่ะ ได้
หลากหลายราคา
ค่ะมีตั้งแต่แบบว่าระดับที่แบบว่าใช้งานทั่วไปเนาะ NPE ทั่วไปจนถึงแบบที่ใช้งานเหมือนในห้องประชุมรัฐสภาพวกบอชพวกอะไรก็คือมีหมด
มีหมด
เสียงตามสาย
แมนของหมู่บ้านเนาะ
ใช่แล้ว
กระจายเสียงหอกระจายข่าว
บางที่อยาก
ปากฮอนมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับปาก
ปากฮอนเนี่ยหมายถึงบอกหมักฮัลโหลมันเนาะ
หมักฮัลโหล
หมักฮัลโหลตัวขยายเสียงออกจากตัวใดตัวนี้แม่นบ่
ค่ะถูกต้อง
ก้นฮอน
ก้นฮอนมันตัวนี้แหละแหล่งกำเนิดเสียง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นี่ตัวหมักฮัลโหลขยายมัน
ครับผม
แต่มันโป้งงงงตัวนี้เลยจริงๆแล้วลำโพงฮอนตัวนี้มีแค่นี้
ครับ
เนาะ ที่เปลี่ยนด้านนี้ก็ได้ หรือมีอะไรตัวนี้เปลี่ยนไปก็ได้
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเขาอยากให้ไปวางระบบในหมู่บ้านปรับปรุงอะไรนี่ได้ไหมครับ
เดินสายได้
ได้
ได้เลย
หมดเลยเสียงกระจายของหมู่บ้าน
กี่กิโลกี่สิบกิโลมาได้เลย
เดินระยะทางเท่าไหร่ ติดตั้งกี่จุด
ค่ะ
บอก
ได้เลยค่ะ
มาคุยกันได้
จักโลก็ได้
โซนตรงนี้นะคะเราเรียกโซนนี้ว่าเป็นโซนซูเปอร์มาร์เก็ตของร้านของชิ้นเล็กชิ้นน้อยดอกลำโพงไล่มาเมื่อกี้สายลำโพงเนาะมาตรงนี้สายสัญญาณปลั๊กแจ็คทุกอย่างพวกอุปกรณ์ขาตั้งอุปกรณ์ประกอบก็มีให้เลือกครบหมด
ไมโครโฟนมีหลากหลาย ตั้งแต่หลักพันฮอดหลักหมื่น
ครับ
หลักร้อยมีบ่
หลักร้อยหลัก
หลักร้อยก็มี
มี
200 300 มี
มีค่ะมี
ชุดผับชุดบาร์ได้นี่เนาะแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นตู้ลำโพง line array ครับเขาเรียกหรือตู้แขวน VL Audio เนี่ยเป็นพระเอกของงานผับ
บ่
งานเทคงานร้านเหล้าผ่านประสบการณ์มาเยอะดีไซน์จนตอบโจทย์ห้องลักษณะที่เป็นผับ
ในประเทศไทยเลยนะคะ ใช่
โดยเฉพาะห้องพักคนไทย
ถ้าเป็นหอประชุมโรงเรียน
ได้
มหาลัย
อันนั้นก็เอา
ที่เป็นหอประชุมใช้แบบนี้
ใช่ใช่ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
แบบนี้เลย
ที่นี่ก็รับออกแบบรับดีไซน์ ด้วยราชการก็ขาย
ใช่ ขายครับขายหน่วยงานราชการนี่เป็นเมนหลักอันนึงของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อครับ
เราเปิดเครดิตราชการให้กับหน่วยงานทุกหน่วยงานเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เชิญมาใช้บริการได้เลย
ใช่
มีทีมงาน
ครับ
ได้หมด
service มีอะไรทุกอย่างติด
ออกแบบ
แน่นอน
ตั้ง
เรียกว่าเดินเข้ามาเนี่ยมีงบประมาณมาเรานอกนั้นก็คือขอให้เป็นหน้าที่ของ PA Sound
ตั้งจังหวัดดิสั่งในบ่ถ้าอยากสนใจเอา
อ๋อ เออเออเออ
มีบ่
สบายมากครับของเรามีบริการออนไลน์ครับเราก็มีทั้งช่องทาง Official Line นะครับมีทาง
ค่ะ
Facebook แฟนเพจของเราแชทเข้ามาได้ในราคาถูก
เพจของเรา ค่ะแล้วยังรวมถึงแพลตฟอร์มต่างๆยอดนิยม Lazada Shopee TikTok IG มาหมด
ครบถ้วน
ขายได้หมดนะคะส่งได้หมดทั่วประเทศเลย
ทุกช่องทางโซเชียล
ได้เลยลูกค้าไม่ใช่แค่ชัยภูมิอะไรนะเชียงใหม่ลูกค้าลงลาวอะไรเราก็จัดการได้หมด
ส่งหมดเลย
ทั่วประเทศทั่วประเทศ
ประเทศเพื่อนบ้านได้หมดค่ะใช่ค่ะ
ทั่วประเทศ
บ่าวรูมมาฮอตจุดนี้แล้วรู้สึกว่าเข้ามาที่ PA Sound Center บ่าวรูมรู้สึกว่าเอ้ยสกลนครเรารู้สึกโชคดีที่มีร้านที่ได้มาตรฐานในเรื่องของเสียงและก็แสงสีอีหยังต่างๆอย่างที่บ่าวรูมยืนอยู่ในขณะนี้นี่เพิ่นสิมีโครงอีหยังต่างๆสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของเวที
ใช่ค่ะ
เรื่องของไฟ
เวทีเครื่องเสียง
อีหยังต่าง
ครบเลย
ก็มีสำเร็จรูปมาตรฐานครบหมดค่ะ
ๆครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งพี่น้องถ้าพี่น้องอยากได้เครื่องเสียงประเภทใดก็ตามบ่ว่าสิเป็นใช้ในบ้านใช้ในเฮือนหรือลำโพงใต้ตั้งแต่ลำโพงบลูทูธไมค์มืออีหยังต่างๆแล้วก็ไล่ไปถึงเรื่องของระบบใหญ่ระบบแสงสีเสียงที่เต็มรูปแบบพี่เอซาวเพื่อนมีประสบการณ์จากการค้าการขายด้วยความซื่อสัตย์เนาะ
ใช่แล้ว
ป้าร่วมไปมองใดก็อยากให้พี่น้องมั่นใจว่าถ้าเกิดมาใช้บริการพี่น้องสบายใจกันก่อนเลยได้เลย
ใช่แล้ว
โดยเฉพาะเรื่องเครื่องเสียงและก็ part ของระบบอีหยังต่างๆคาราโอเกะอยู่เฮือนอยู่ซานหรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการที่อยากเข็ดเป็นห้องประชุมออกแบบอีหยังต่างๆมีคอยบริการ อยากถามความรู้สึกสุดท้ายในว่าภูมิใจซ้ำใดกับ การที่มามื้อนี้แล้วพี่เอซาวเฮาได้เติบโตด้วยความไว้วางใจของพี่น้องป้องไปเฮา ความรู้สึกมีความสุขมองใดแน่
อย่างแรกที่อยากพูดเลยว่าเราก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนร้านเรามาโดยตลอดนะคะเพราะว่าร้านเราเนี่ยเหมือนที่เบ่าลมบอกว่าเรายึดถือการทำธุรกิจด้วยความจริงใจ
ครับ ครับ
อะไรที่ว่าดีก็คือดีอะไรที่ไม่ดีก็คือไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากขอบคุณลูกค้าที่แบบอุดหนุนกันมาตลอดทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ร้านแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้เครื่องเสียงนะคะก็อยากให้นึกถึงร้าน
ครับ
PA Sound Center ของเราเป็นที่แรกเลยนะคะบริการเต็มที่จริงๆค่ะ
สุดยอดเลย
ค่ะ
แล้วก็คล้ายๆกัน
ชอบมากครับ
รากฐานสำคัญที่สุดที่เราเป็น พีเอซาวด์ เซนเตอร์ ได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือลูกค้า
อืม
ครับผม ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่าน
ครับ
ที่เราเดินทางมาด้วยกัน
อืม
ตั้งแต่สมัยเนาะย้อนไป 30-40 ปีที่แล้ว
ครับ
ก็เดินทางกันมาสนับสนุนกันมา เราก็เติบโตกันมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
เราก็จะยืนอยู่ตรงนี้ด้วยความ ตั้งใจทุ่มเทเต็มที่แล้วก็บริการลูกค้าทุกท่านด้วยความซื่อสัตย์
ใช่
ครับ
จริงใจ
ค่ะ
เนาะ
แนะนำสิ่งที่ถูกต้องดูแลลูกค้าทุกอย่าง แล้วก็ ก้าวหน้าเติบโตไปด้วยกัน
นี่คือความจริงใจที่ออกมาจากปากเจ้าของร้านจริงๆโดยเฉพาะพี่ป๊อปกับพี่เอ
จำได้แล้วชื่อ
เนาะ สบายใจได้เลยถ้ามาใช้บริการเข้าไปนั่งห้องประชุมอยู่หม่องใดของสกลนครหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือใครก็ตามที่อยากจะใช้บริการผมมองว่านี่คือมาตรฐาน
ใช่
ตามสมน้ำสมเนื้อสมราคาและก็เรื่องการบริการการขายรับประกันกันอย่างแน่นอนเพราะมีตัวตนชัดเจนขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับขอบคุณ
ะขอบคุณ
ครับ
มาก
มากค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับ
ว่าร่วมรายงานกับไอ้ดินดำขอบคุณไอ้ดินดำครับ
ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ